สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะ ชวนหิวกันตลอดเลยโอ้โ
ะ ใช
ถูกต้อง
่
ห
โอ้วันนี้สวยทั้งสองคนเลย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเตรียมลุ้นกันด้วยนะคะสำหรับ Miss Grand International ค่ะ
อ๋ออืมค่ะ
กับสิบปีของเขาเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนหนึ่งทุ่มกันพี่โซ
ใช่แล้ว
ว่าใครจะเป็นผู้ที่ครองมงกุฎแต่ยังไงเชื่อว่าคนไทยนะคะก็ส่งใจเชียร์อิงฟ้าวราหะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบที่พี่โซบอกแน่นอน
ค่ะ ใช่ ยังไงคืนนี้ติดตามชม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันที่ Pop News ของเราด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
แต่น้องโซนี่
ะ
แหม
ทำผมทรงรับมงมาแล้วนะ
อ๋อเหรอ
บอยเจี๊ยบส่งต่อน้ำใจเรือกับข้าวให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ไบร์ทวชิรวิทย์เขินกิ๊กสุวัจนีขุดภาพคู่วัยเด็ก ป๊อปโชว์วันนี้พบกับคินธนชัยกับซิงเกิลใหม่ Don't Stop Baby ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันอังคารด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับโซแล้วก็อยู่กับเอมนะคะ
อ่าสองสาวนะคะ ต้อนรับเลยอย่างที่บอกว่าคืนนี้จะต้องเชียร์มิสแกรนด์กันด้วย
ใช่แล้ว
หนึ่งทุ่มนะคะ แต่ก่อนจะไปดูข่าวของอิงฟ้ากันนะคะติดตามข่าวของคู่รักคู่นี้ดีกว่า
ค่ะ
เป็นคู่รักสายทำบุญนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยได้ยินรถตู้กับข้าว
อืม
ที่เขาแบบช่วยตอนที่มีโควิด
อ่า รถพุ่มพวงไหมอ่า
รถพุ่มพวงนะคะ คุณบอยแล้วก็คุณเจี๊ยบนั่นเอง ครั้งนี้เขาผุดอีกหนึ่งไอเดียก็คือเรือคือเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำท่วมที่จังหวัดอยุธยาไงคราวนี้ถ้าเป็นรถมันก็จะไม่เข้ากับสถานการณ์นะคะ
นั่นไง ค่ะ
เขาก็เลย
อืม
ทุ่มงบส่วนตัวค่ะ เปลี่ยนโฉมรถกับข้าว
ค่ะ
มาเป็นเรือกับข้าว เพื่อขนกองทัพอาหารค่ะ
โอ้โห
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ โดยพี่บอยนะมีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความในสถานการณ์นี้นะคะ เป็นการส่งต่อความรักแล้วก็บอกว่าความห่วงใย สุดท้ายเนี้ยกำลังใจนะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด พร้อมยังได้ลงไปพื้นที่จริงๆเลย คือเขาแบบดูดิทำจริงนะคะ
อืม
แล้วก็ส่งใจให้กับทุกๆคน ซึ่งงานนี้ค่ะ มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง แล้วก็แฟนคลับเนี่ยเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ นอกจากพี่บอยพีซเมเกอร์เขาจะเสียงเพราะแล้วเขายังใจบุญอีกใช่ไหมเออแล้วก็ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีการลงนะคะ
จิตใจดีมากเออ
ที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เพื่อมอบอาหารแล้วก็ถุงยังชีพให้กับพี่น้องในชุมชนอีกด้วย
อืม
ซึ่งพี่เจี๊ยบพิจิตราก็จะอัปเดตหลายๆอย่างใน ไอ จี ดังนั้นเข้าไปติดตามกันได้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนกลับมามอง เพราะว่าจริงๆแล้วน้ำท่วมปีนี้หนักมากคุณผู้ชมแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
เราอาจจะรู้สึกหรือเห็นข่าวอะน้อยกว่าปีก่อนๆไหม
อืม
เท่าที่เราเรารู้สึกว่าข่าวอาจจะเบี่ยงเบนหรือโฟกัสไปที่สิ่งอื่นในช่วงนี้ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคน เห็นใจผู้ที่ประสบภัยตอนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้รัวๆเลย
ใช่อย่างพี่บอยพี่แจ๊บเองเราก็เห็นเขาทำมาตั้งแต่สมัยยุคโควิด
อืม
ที่แบบโควิดระบาดใหม่ๆเนอะพี่บอยพี่แจ๊บเป็นคนผุดไอเดียรถรถกับข้าวเลยอะรถพุ่มพวงเลยที่แบบขับไปตามชุมชนที่ที่มันมีการแพร่ระบาดจริง
ใช่ ค่ะ แล้วเขาก็จะแจ้งวันเวลาไว้ว่าวันนี้จะไปที่นี่แล้วก็ขอความร่วมมือให้กับใครที่ไปรับของยืนให้เป็นระเบียบมีระยะห่างแล้วทุกคนแบบน่ารักกันมากเลยเนาะภาพที่เราได้เห็นช่วงที่ผ่านมายังไงก็ต้องขอบคุณนะคะที่ครั้งนี้กลับมาอีกครั้งกับเรือกับข้าวด้วย
ๆใช่ อืม จริงจริง ใช่แล้วนะคะอ่ะรอติดตามละกันทั้งคู่จะยังไง่ต่อไป
อืม ใช
ส่วนคืนนี้ค่ะทุกคนค่ะเราต้องมาร่วมลุ้นมงกันนะคะ เพราะว่าคืนนี้มาแล้วนี่เราก็เลยทำผมฟาร่ามาเลย
ค่ะ นี่คือส่งรับมง
เพื่อรับมงอันนี้เป็นทรงอิงฟ้า
ตอนไหนอิงฟ้าทำตอนไหน
นี่ไง เอ็ม เอ็มมองลงไป
<laughs>
เอ็มจะเห็นอิงฟ้าคนหนึ่งใส่ชุดสีแดงนะคะ
ค่ะ
นี่เลยนะค่ำคืนนี้จ้ะ ทุกคนจ๋าค่ำคืนนี้เดี๋ยวจะได้รู้กันแล้วนะคะสำหรับการครองมงกุฎ Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เฉลิมฉลองครบ สิบ ปี เขาบอกว่าเป็นปีตำนาน Queen Grand นี่เขาบอกว่าปีนี้คือเป็นปีที่
โอ้
สิบ แล้ว เพราะฉะนั้นโลกต้องจำแน่ ๆ นะคะสำหรับ Miss Grand คนที่ สิบ ซึ่งเขาบอกว่านอกจากความสวยแล้วเป็นเรื่องปกติที่ทุกเวทีเนี่ยก็จะต้องมีเนาะ
ต้องมี ค่ะ
อ่ะเขาบอกว่ายังมีอีก สอง อย่างนะคะ มี beauty ไปแล้วใช่ไหมยังจะต้องมี
อืม
body ที่สวยงามก็คือรูปร่างเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือ
ค่ะ
brain ก็คือต้องมีสมองมีความคิดที่ดีนะคะ
อืม
โดยเขาบอกว่านอกจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีชาวโซเชียลเขาเรียกว่าเป็นกระแสในโซเชียลด้วยให้เหมือนแบบทุกๆคนชี้นำมา นี่อย่างน้องอิงฟ้าอันนี้คือชุดที่แบบ เอาจริง ๆนะเอม
จึงนะ
จึ้งมากคือเรารู้สึกว่าทุกการเดินของเขาอะเขาสะกดหมดคือเธอเข้าใจไหมว่าทุกครั้งเวลาเดินอะคนก็จะเดินปกติแต่อยากให้เอ็มดูสะโพกอิงฟ้า
อ่า
คือเวลาอิงฟ้าเดินอิงฟ้าจะรู้ว่าจังหวะการยกสะโพกจะต้องทำยังไง
ค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่โซยกให้ดูเหมือนกันได้ไหมไม่เอาดีกว่าแล้วผลงานเขาเนี่ยรอบ prelim ก็ทำดีมากรอบ
ไม่เอาดีกว่า <laughs> เออ ถูกต้อง
National Costume ก็คือแบบหนุมานก็ดีเนี่ยคือรอบชุดกีฬาดูดิคือมันเป๊ะปังอลังเวอร์อะตุ๊กตุ๊ก
อ่า เห็นปะ เอ็มเห็นไหมเอ็มเห็นไหมว่าทุกครั้งเวลาเขาเดินเขาจะยกสะโพกดึงดึงดึงขึ้น
เออ
ซึ่งมันเป็นจังหวะที่มันจะทำให้ทุกคนหันมามองเขา มันจะไม่ใช่การเดินปกติ
ดูแล้ว สะใจ
มันสะใจมันดูแล้วมันแบบมันลุ้นมันเชียร์แล้วนอกจากนี้
นะมันสะใจ ค่ะ
โซมีโอกาสได้ไปดูอิงฟ้าไลฟ์เขาบอกว่าเวลาเดินเนี่ยบอสณวัฒน์สั่งเลยบอกว่าห้ามยิ้มธรรมดาต้องยิ้มแบบอ้าปาก
อืม ให้ยิ้มไงอ่ะ
ยิ้มแบบมีความสุขที่สุด ฉันรู้สึกหัวเราะตลอดเวลา อิงฟ้าก็จะเลยยิ้มตลอดเวลายิ้มหัวเราะแบบยิ้มอ้าปากเดี๋ยวเราต้องลองลองสังเกต ซึ่งจะเป็นภาพนั้นตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าสำหรับเวทีนี้ก็จะเป็นกระบอกเสียงด้วยสำหรับแคมเปญ Stop the War and Violence นะ ก็เป็นลดยุติสงครามแล้วก็ความรุนแรงทุกรูปแบบด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เอ็มบอกไปว่ารอบ
อืม
prelim ก็คือทำได้ดีมาก แล้วก็มีพี่ๆสื่อมวลชนจากไทยไปเชียร์ถึงนู่นด้วย
อ่าเดี๋ยววันนี้เอ็ม่โซไปบ้างดีไหม
ใช ไปไหม
ไปหาตั๋วให้หน่อย
<laughs> บินจาการ์ตาวันนี้ทันไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เพราะอยากไปเชียร์จริง ๆ นะคะซึ่งงานนี้นะคุณอีวานกุณาวานเนี่ย
อืม
ผู้เป็นถือลิขสิทธิ์เจ้าของจัดการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง เขาบอกว่าจัดเต็มไม่พร่องเลย เพราะว่าเวทีทุกอย่างมันดูเวอร์มันดูปังไปหมดเลยนะคะยังไงคืนนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะมองเขาเรียกว่าลุ้นมงทองกันไปคืนนี้สำหรับ
อ่า
Miss Grand International สองพันยี่สิบสองนั่นเอง
แต่เรารู้สึกว่าปีเนี้ยใจมาไม่รู้เหมือนกัน
ยังไง มัน
มันแปลก
มันเหมือนจับวางแล้วอะ
มัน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 เชียร์แล้วสนุกอะยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับ
เออ ค่ะ
Miss Grand นะ ต่อกันที่ข่าวดีของ Swiftie ดีกว่าแฟนคลับของ Taylor Swift เชื่อว่าโปรดิวเซอร์เราและหลาย
จ้ะ
ๆ คนรอคอยอยู่แต่ครั้งนี้เขากลับมาแล้วนะคะ แบบ full package เลยนะคะ
อืม
คงต้องเป็นครั้งที่เราใช้วลี Taylor Swift is the music industry ก็คือ Taylor Swift คือวงการเพลงนะคะ หลังจากที่เธอปล่อยอัลบั้มใหม่ออกมาชื่อว่า Midnights นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็สร้างสถิติ ตอกย้ำเลยว่าเธอคือหนึ่งในศิลปินที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประวัติศาสตร์ดนตรีนะคะ ด้วยยอดสตรีมมิ่งพี่โซสูงสุดในประวัติศาสตร์บน Spotify หนึ่ง วัน สองร้อยยี่สิบแปด ล้านครั้งเลย
ฮะ
โดยวันแรกที่ปล่อยออกมานะคะก็มียอดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านครั้ง
อือหือ
นอกจากนี้ค่ะ Chart Data ก็เผยว่าอัลบั้ม Midnight นะคะจะสามารถขายได้ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านก๊อปปี้ด้วยในอเมริกา
อืม
นี่คือแบบนึกถึงยุคที่เราขายเทปซีดี
เนาะเนาะ
ล้านแผ่นกันเหมือนกันนะคะ ด้านเทเลอร์เองก็โพสต์ใน ไอ จี บอกว่าอัลบั้มใหม่นั้นจะว่าด้วยเรื่องราว สิบสาม คืนอันยาวนานในชีวิตของเธอ โดยเพลงทั้งหมดถูกแต่งขึ้นกลางดึก ซึ่งหนึ่งเพลงที่ชื่อว่า Lavender Haze นะคะ เธอแต่งขึ้นตอนดูซีรีส์โทรทัศน์เรื่อง Mad Men เกี่ยวกับเรื่องของการตกหลุมรัก เชื่อว่าทุกเพลงของเธอมีเรื่องราวยังไงก็ไปหาฟังกันได้support เธอกันนะสำหรับอัลบั้มที่ชื่อว่า Midnight นั่นเองค่ะ
อ่าถือว่ากลับมาอย่างเฉิดฉายและยิ่งใหญ่เนาะ
รู้สึกว่ามันแบบครบแล้วก็
เออ
full มาก ๆ เลยนะคะยังไงก็ส่งใจให้เธอด้วย
ใช่แล้วส่วนอีกหนึ่งอย่างที่กลับมานะคะก็คือยิ่งใหญ่เหมือนกันเลยสำหรับเทศกาลภาพยนตร์โลกกรุงเทพครั้งที่ สิบห้า นะคะ World Film Festival of Bangkok นะคะปีนี้มาภายใต้ธีม Return to Cinema น้องเอ็มคือประเด็นน่ะคือเขาหายไปนานกว่า
อื ม
ห้า ปีแล้วนะสำหรับงานเทศกาลนี้นะคะซึ่งจะมีการคัดเลือกภาพยนตร์คุณภาพกว่า หกสิบ เรื่องนะคะจาก สามสิบ ประเทศทั่วโลกมานำเสนอพร้อมกิจกรรมสุดพิเศษ จัดประกวดหนังยอดเยี่ยมด้วยนะคะ นับเป็นเทศกาลหนังนานาชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ งานนี้ก็คือคอหนังห้ามพลาดเลยนะคะ ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะณโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema Central World นั่นเองนะจ๊ะ ก็ไปดูกันได้
ใช่ฝากด้วยในเรื่องของภาพยนตร์นะคะตอนนี้ก็กลับไปชมกันได้ในโรงแล้ว
อืม
อ่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีข่าวของน้องไบรท์วชิรวิทย์มาฝากกันเพราะว่าล่าสุดมีสาวคนนึงออกมาโพสต์บอกว่ากุมหัวใจน้องไว้
ว้าว ใช
เอ่
แล้วแอบไปดูตอนสัมภาษณ์น้องไบร์ทก็เขินนะอะเดี๋ยวจะเป็นยังไง
อ จะเป็นใครเดี๋ยวติดตามค่ะ
ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ตามสัญญาเราจะมาอัปเดตข่าวสารของหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์กันน้องเอม
ขอกรี๊ดก่อนได้ไหม
อ่ะแค่กี่ทีหนึ่ง
<laughs> รอเลย
<laughs> ล่าสุดค่ะ เธอค่ะก็คือเกิดเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียลเลย
อ่า
เพราะว่าพี่กิ๊กสุวัจนีนางร้ายปักความของเรา ความยังไง อืม อย่างนี้เลย <laughs> พี่กิ๊กสุวัจนีเขาได้โพสต์ภาพภาพหนึ่งในลงลงในอินสตาแกรมนะคะเขาเป็นภาพที่เป็นการอุ้มโอบน้องคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงนี่
เอ็นดู อ่ะ
และเขาก็เขียนว่าจริงๆพี่กิ๊กเนี่ยเป็นคนที่กุมผู้กุมหัวใจน้องมาก่อนใครนี่ไง
น่ารักเหรอ
เห็นไหมล่ะ ล่าสุดเราได้เจอตัวน้องไบร์ทนะ ก็เลยไปถามไบร์ทมาว่า เอ๊ยยังไงได้เห็นภาพนี้หรือยังไบร์ทบอกว่าได้เห็นภาพนี้แล้ว แต่ว่าจริงๆเขาจำเหตุการณ์วันนั้นไม่ได้ เพราะตอนนั้นน่าจะเด็กมากจริงๆ
คือถ้าใบจำได้เนี่ยพี่ตกใจ
<laughs> ใช่ จริงๆก็น่าจะจำไม่ได้ถูกต้องแล้วนะคะแต่เขาบอกว่าวันนั้นน่ะอาจจะเป็นวันที่ที่คุณแม่เขาเล่าให้ฟังเนาะเป็นวันที่มีการถ่ายละครแถวบ้าน
<laughs> ถูก อ่าอ่า อ่า
แล้วพี่กิ๊กอะสมัยก่อนอะพี่กิ๊กก็คือเป็นนางร้ายแบบดังมากเล่นแทบทุกเรื่องเลย
ดังมาก
ก็มาถ่ายละครแถวบ้านนะคะ
ค่ะ
และคุณแม่เนี่ยก็เป็นแฟนคลับพี่กิ๊กด้วย ก็เลยถือโอกาสแบบว่าไปขอถ่ายรูปหน่อยก็เลยพาลูกชายไปด้วย
อ๋อ
รู้สึกคือ ทำไมจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ใช่คือ มันนานมากแต่ว่าเนี่ยยังยังพอดีเพิ่งเห็นเมื่อเช้าไม่มีโอกาสได้ไปเม้นเลยเดี๋ยวว่าจะไปเม้นพี่กิ๊กอยู่ เห็นอยู่เขากุมตรงนี้อยู่เลยครับ เถียงไม่ได้เถียงไม่ได้ครับเถียงไม่ได้รูปมันฟ้องครับ หลักฐานมันคาอยู่ตรงนั้นน่าจะเจอครั้งแรกและครั้งเดียวก็คือ ในรูปนั่นแหละใช่ถึงตกใจถึงตกใจว่าแบบเอ้ยถ่ายตอนไหนแล้ว ผมยังสงสัยว่าถ้าผมไปขอเขาถ่ายรูปแล้วพี่กิ๊กมีรูปได้ยังไงอะไรเงี้ย คิดว่าแม่แม่ชอบดูละครครับผมว่าแม่ต้องผ่านตาแม่อย่างแน่นอน
อ่ะอาจจะเป็นที่พี่กิ๊กมาขอน้องไบร์ทถ่ายรูปก็ได้ก็เป็นไปได้ตรงนี้
เพราะว่า เข้าใจไบร์ทเหมือนกันบอกว่าถ้าผมไปขอพี่กิ๊กถ่ายรูปแล้วพี่กิ๊กมีรูปผม
เออ แล้วผมเราพี่กิ๊กจะมีรูปได้ไง อ่าใช่ อันนี้ประเด็นนี้เดี๋ยวมาเจอกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราว่ามีโอกาสแน่ๆที่ไบร์ทกับพี่กิ๊กจะได้เจอกันนะคะ
แน่นอนค่ะ
ส่วนกับคู่จิ้นหนุ่มคนนี้เลย คุณวินเมธวินนะคะ ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตคู่กันเพื่อแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ยี่สิบสิบสี่
อืม
ธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตคู่ครั้งครั้งแรกเลย เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก
ค่ะ
ๆ ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าจัดเต็มอยู่แล้ว ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ล่าสุดเนี่ยมีคลิปออกมาเนาะเป็นเหมือนบอกว่าน้องไบร์ทเนี่ยเขาก็ไปจอยแบบ
ร้องไห้
ใช่ จริง ๆ ไปจอยในทุกคอนเสิร์ตเลยนะ แต่กลับมีเพลงเพลงหนึ่งที่ทำให้เขาเสียน้ำตา ก็คือเพลงวาดไว้ของโบกี้ไลออนนั่นเอง ซึ่งร้องไห้เลย งานนี้ก็เลยต้องถามไบร์ทหน่อยว่าเอลรู้สึกยังไงไบร์ทบอกว่าส่วนตัวคือเขาเป็นคนชอบเพลงนี้มาก
อืม
ๆ นะคะ เพราะว่าความหมายเนี่ยรู้สึก touch ใจมาก ๆ เลย
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกดีกว่าใช่ครับ
มันเป็นความมีมันมีความพิเศษยังไงไบรท์
โหพิเศษมากครับ อันนี้คือเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องเรียกว่าไบรท์วินใส่ความเป็นไบรท์วินเข้าไปอย่างเต็ม steam มากๆ คือเรามีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนเลยครับ ในครั้งนี้ผมเข้าไปมีส่วนร่วมกับเรื่องดนตรีเยอะมากผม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 น่าจะเน้นไปที่แบบการ arrange เพลงหรือว่าเอาเพลงที่แบบอยากจะร้องมาร้องในแบบของผมอะไรเงี้ยน่าจะมีอะไรอย่างงี้เยอะเลยครับช่วงนี้กำลังซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยครับคิดว่าช่วงต้นปีน่าจะได้ฟังกันไม่น่าเกินเดือนมีนาครับผมชอบเพลงชอบเพลงนี้มากๆเลยผมรู้สึกว่าเขาแบบมันแต่งได้ดีมากมันแต่งมัน simple แต่แบบผมรู้สึกว่า ทุกคนที่ได้ฟังจะมี background หรือมีเรื่องราวของตัวเองที่ทำให้อินเข้าไปกับเพลงนั้นได้ เขาเห็นคลิปร้องไห้เขาก็มีทักมาแบบ ไม่ว่าไบร์ทจะเจออะไรอยู่ ขอให้
คือเขาให้กำลังใจเราเฉยเลยเหรอ
ใช่ขอให้ไบร์ทผ่านพ้นไปได้ผมว่าอ๋อไม่ครับผมผมเพลงเพลงพอครับผม
ไม่ได้อินเนื้อหาแต่ชอบเพลงมากๆเป็นการส่วนตัวนั่นเองนะคะ
ชอบใช่
อ่ะไปดูอีกหนึ่งข่าวกันบ้างดีกว่าคุณพ่อลูกสี่แล้วจ้า
โอ๊
ปรบมือให้กับพ่อๆหน่อยหรือว่า
ย ค่ะ
คุณพ่อบีมกวีกับภรรยาสุดเลิฟก็คือคุณออยนั่นเองนะคะตอนนี้กำเนิดทายาทเต็มครอบครัวค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่ามกลางคำยินดีอย่างล้นหลามเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าชื่อน้องทั้งสองชื่ออะไรบ้าง
อืม
ชื่อจริงนะคะเด็กหญิงอันวารินนะคะแล้วก็เด็กหญิงอัญญาอัญญารินนะคะชื่อเล่นก็คือน้องอันวาแล้วก็อัญญานั่นเองซึ่งตอนนี้ค่ะคุณพ่อคนเก่งยังบอกด้วยว่าได้เปิด
อืม อา
Instagram ต้อนรับเบบีทั้งสองคนแล้วนะก็คือชื่อ Account เลยอัญญาอันวานะคะซึ่งขณะนี้มีแฟนๆกดติดตามถึง แสนสี่แล้วจ้าคุณผู้ชมโพสต์ไปสามคลิป
โอ้โฮ ไวมาก
ขออภัยชื่ออันวา อัญญา
อา
เขาเรียงแบบนี้นะคะอัปเดตนะคะเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ก็คือคลิปเมื่อกี้ที่เราให้ดูกันแต่ว่าล่าสุดอะเหมือนเอ่อทีมงานบอกว่าเพิ่มขึ้นไปอีกนะยอดฟอล
โอ้โฮ
เออ
ใช่ เพราะว่าจริง ๆ ครอบครัวนี้ก็คือน่าติดตามอยู่แล้ว ตั้งแต่พี่ธีกับพี่ปีเนาะ
<laughs>
คือน่ารักทั้งคู่เลย
เห็นคลิปนี้ไหมพี่โซที่เขาเห่อพี่ชายคือพี่ทีพี่พีเห่อน้องสาวมากที่แบบเค้นน้องแบบบึ้งอะ
เออ นี่ไง ๆ
ดูดิจนทุกคนบอกว่าเออเบาๆหน่อย
เออ
น้องเพิ่งเกิดเบาๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เอ็นดูไม่ไหวเลยก็เดี๋ยวรอชมนะคะเพราะว่าครอบครัวของพี่บีมกับพี่ออยก็จะมีคลิปต่างๆให้เราได้ชมกันผ่านทาง
เออ
ไอ จี แล้วก็ YouTube อยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็เป็นดาวโซเชียลนะดาว TikTok นะน้องทีน้องพีอ่ะ
จริง ๆ น่ารักมาก เคยไปเจอครั้งหนึ่งในงานอิเวนต์น่ารักมากแบบเล่นทุกอย่าง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เล่นทุกอย่างจริง ๆ แต่แบบเป็นเด็กที่แบบเล่นแต่มันไม่ดื้อไม่ซนนึกออกใช่เปล่าคือเล่น้แบบจัด
โอ้ โอ
จับนู่นจับนี่เล่นไปหมด แต่ถึงเวลาทำงานทำงานได้
อ่
อื
ก็เตรียมตัวเลยเป็นดารานะคะอ่ะช่วงหน้าไม่ต้องรอแล้วสำหรับป๊อปโชว์ค่ะหนุ่มคนนี้กลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะน้องคินกับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่า Don't Stop Baby เจอกันในช่วงป๊อปโชว์ค่ะ มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคินด้วยนะก่อนอื่นให้คินติด wireless ให้พี่นิดนึงนะคะ ก็ต้อนรับคินนะคะกับซิงเกิลใหม่ด้วยที่ชื่อว่า
ล่วงไหลลงมา
Don't Stop Baby นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม แล้วในรอบปีนี้พี่โซที่เราได้ฟังเพลงของน้องกันนะคะซึ่งปีนี้เขาบอกเลย
ใช่
ปล่อยมารัวๆ ไม่ว่าจะเป็นอยู่คนเดียวมันเหงา
อืม
ผิดกติกาห่วงได้ไหม แล้วก็ซิงเกิลนี้ที่ชื่อว่า Don't Stop Baby
ว้าว
เออแล้วเขาแบบเต้นด้วยเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยครับแต่มันทำให้รายการเราสดใสขึ้นมาเลยด้วยการตาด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 า
<laughs> อื ม
เอ
โอ้
ดาดาดา
อจะบอกว่าช่วงที่หนึ่งกับช่วงที่สองพี่โซเหมือนแบบเหนื่อย
ดา
เหมือนจะหลับ
เออ
แต่พอน้องคินมาปุ๊บตื่นเลย
เออ
<laughs> ตื่นเลย
energy มาเลยอยากมีเวลาต่ออีกสักหนึ่งชั่วโมงเพื่อคุยกับคินตรงนี้
energy เลย โอ้ได้เลยครับคิดอยู่ได้ครับ
ถามคินก่อนเลยดีกว่าว่าอัลบั้มนี้คินได้พี่เวใช่ไหมเป็น Executive Producer ด้วยเล่าหน่อยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครับ ครับ ผม ครับผมก็สำหรับอัลบั้มนี้นะครับก็มีชื่อว่า Adrenaline นะครับคินก็ได้พี่เวไทเทเนียมนะครับมาเป็น Executive Producer ครับผมพี่เวเขาก็จะช่วยดูเวลาแบบว่าเลือก Producer คนไหนมาทำเพลง หรือว่าดู
อืม
beat เพลงแล้วก็ดูแบบ mood and tone เพลงว่ามันเป็นทิศทางเดียวกันหรือเปล่าครับผมก็ได้พี่เวมาช่วยครับผม
อ่าอีกหนึ่งประโยคเด็ดเขาบอกว่าเธอมันคนใจร้ายเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอันนี้มันคือยังไงคะ
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเป็นแบบว่าในเพลง Don't Stop Baby ก็เหมือนกับว่าจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าเธอเป็นคนใจร้ายเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
ค่ะ
เออ
มันก็จะเป็น mood เหมือนกับว่าเวลาเราชอบคนคนหนึ่งครับผมแล้วว่าเราทำตัวไม่ถูกว่า
อืม
อืม
แบบว่าเอ๊ะเราจะเจอเขาเราจะทำไงดีบางทีเรา เราจะแบบว่ามองเขาเงี้ยบางทีเขาก็สนใจบางทีเขาก็ไม่สนใจเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบ on on off off อย่างเงี้ยจะเอายังไงกันแน่
เธอจะเอายังไงเดี๋ยวแล้วลองประโยคนี้พูดกับพี่โซหน่อยได้ไหมพี่โซอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่เป็นผู้กำกับ นะคะ แล้วคินพูดว่า
เอลดี
ก็เธอมันคนใจร้ายเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
เออ
เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ
ได้ค่ะ
ห้าสี่สามสอง
ต้องเผลอปะ
action
ก็ก็เธอมันคนใจร้ายเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอ้ยไม่ไป
ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป
เดี๋ยว คือประเด็นนางเอกเราวันเนี้ยไม่เล่นตัว
ไม่เล่นตัว
ไม่เล่นตัว
มันก็เลยยากหน่อยเออ
เลย นะคะเพราะว่าน่ารักมากจริงๆสำหรับน้อง
ค่ะ
ครับ
คินเนาะถามถึง เอ็ม วี บ้างดีกว่าเพราะว่า เอ็ม
อืม
วี ก็คือน่ารักมาก
ครับผม
คอนเซปต์เป็นยังไง
เออมีการแบบเต้นเต้นแบบนี้ในสวนในอะไรไหนเล่าให้ฟังจ้า
ต้องต้องบอกก่อนว่าใน เอ็ม วี นี้นะครับคิงก็ได้แบบว่าพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในค่ายมาแล้วก็ได้ศิลปินจากน้องอาราล่ามาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ครับผมแล้วก็ไม่ได้น้องเมจิกับน้องคริสมาช่วยเล่นครับผม
อืม หา
โอ้แล้วคินก็แบบเต้นจริงจังเหมือนกันนะเพลงเนี้ยใช่ไหม
ก็มีเต้นจริงจังมากครับผมก็เป็นครั้งแรกเพลงแรกที่แบบคินเต้นแบบจริงจังเพราะปกติคินก็แบบเล่นกีฬาอย่างเดียวแล้วก็ร้องอย่างเดียวแล้วก็ไม่ค่อยแต่ว่าได้แบบเต้นจริงจังมากเท่าไหร่แต่พอเพลงนี้ก็แบบมี
อืม
choreograph เต้นเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อะไรเหนื่อยกว่าการเล่นไอซ์ฮอกกี้กับการเต้นของพี่ไก่เมื่อกี้พี่ไก่มาคุมด้วยวันนี้
ก็ <laughs> ก็ที่จริงเหนื่อยทั้งคู่ครับผมจะคนละแบบเพราะว่าอย่างแบบว่าการที่เราแบบว่าเล่นบนกีฬาอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อยแล้วก็แบบเดียวก็หายแต่ว่าเต้นมันจะแบบล้ามากกว่าแล้วก็ต้องแบบอะไรมากกว่า
อืม
แล้วก็แบบว่าพวกเก็บลายเต้นเงี้ยตอนแรกคินก็ต้องแบบซ้อมเยอะเหมือนกันเพราะว่าคินก็เต้นไม่ค่อย
อืม
อืม
ไม่ได้มีพื้นฐานมาเยอะมากขนาดนั้นครับผม
ก็ต้องเรียกว่าฝึกหนักเหมือนกันเนาะ
หนัก หนักมากครับผมกว่าจะได้แบบนี้ครับผม
เออ
แล้วการที่ร่วมงานกับ Harlem Shake เป็นยังไงบ้าง
ร่วมงานกับ Harlem Shake ก็สนุกมากครับพี่ๆก็น่ารักทุกคนครูเจด้าก็แบบว่าน่ารักมาก
อืม จริงเปล่า แซวเล่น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 เออ
จริงๆจริงๆแล้วพี่พี่ไก่ก็ใจดีมากเลยครับ
มีท่าเต้นอะไรที่สอนเออ
อยากให้สอนจังเลยวันนี้สอนพี่กับพี่เอ็มได้ไหมสองคน
สอนใช่ไหมครับผมได้เลยครับผม
ได้
เอาท่าไหนดี
ได้ครับ เอาฮุกเลยครับผม
ค่ะเอาแบบเบาๆพอนะ
โอเคได้ครับฮุกก็แบบว่า
เออ
so baby don't แล้วก็ don't stop แล้วก็ขึ้น ขึ้น
เออ
ขึ้น
เออ
ขึ้น
แล้วแล้วก็อย่างนี้ครับ
เออ
เอาเขาใช้ทั้งตัวเหมือนกันนะคะเต้นเขาอะ
ใช้ใช้ใช้ทั้งตัวเลยครับ
ทั้งตัวเอออ่ะ
เออเอ็มไม่ทันแล้ว
อ่า
ไม่ทันไม่ทัน
เออไม่ทันเหมือนกัน ฉะนั้นใครที่อยากทัน
<laughs>
ไปดู
ไปดูครับผม
เอ็มวีเรื่อยๆรีไปเยอะๆ
เดี๋ยวจะให้คินสอน
ก็จะได้มีการเต้นได้ฝึกเต้นกันได้ใน
ได้ครับผม
เอ็ม วี เนอะ
อื มมีคินมีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนคลับไหมหรือว่าคนที่สนับสนุนเรามาโดยตลอด
ครับผมคินก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่คอยสนับสนุนคินนะครับผมแล้วก็จะพยายามกลับมาให้เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยๆครับผมแล้วก็ก็จะพยายามแบบว่าลงคอนเทนต์บ่อยๆเดี๋ยวจะแบบมีคลิปสอนเต้นอะไรอย่างนี้
อ่า ว้า
อ่
ใช่ครับผมเพราะว่า
ว
า
มันก็แบบถ้ามันก็แอบยากแหละก็ต้องแบบว่าจะไม่ต้องแกะกันดีคินก็มาแกะให้ง่ายๆเลย
เยี่ยมไปเลยแล้วเมื่อกี้ทีมงานแอบกระซิบมาบอกว่า
ครับ
คินเพิ่งได้เหรียญทองมาด้วยเหรอ
ใช่คินก็มีแบบว่าไปแข่งไอซ์ฮอกกี้มาครับตอนนั้นก็เป็น
อ่า
ยู ยี่สิบ and ยู ยี่สิบ Thailand Oceania Championship ครับก็ได้เหรียญทองมาครับ
โห
อุ้ยเก่งมากตบมือ
คือนอกจากน้องคินจะหน้าตาดีแล้ว
เฮ้ยขอบคุณครับ
ร้องเพลงได้แล้วเต้นเก่ง
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs>
แล้ว
กีฬาก็ดีด้วย
กีฬาได้แต่พี่โซต้องถามกันต่อเองว่าน้องโสดไหมอันนี้ไม่รู้
ยังไงคะ
<laughs> เราเล่นเราเล่นเอาวันนี้ท้ายสุด
ก็ถามได้ถามได้ถามได้ครับผม
ท้าย
ยังไงคะ
ก็
สุดเลย
โสดไหมคะ
ยังโสดยังโสดอยู่ครับผม
ยังโสดอยู่อ่ะโอเค แสดงว่าตอนนี้ครบเครื่องทุกอย่างแหละก็อย่างที่บอกไป
<laughs>
อ่ะน้องคินจ๋าฝากเพลงอีกสัก
ค่
ครับผม
ทีหนึ่งสำหรับ เอ็ม
ะ
วี น
ครับผมีคินก็ฝากเพลง
้
Don't Stop Baby ด้วยนะครับ ก็สามารถรับชม เอ็ม วี นะครับ ได้ที่ YouTube Official White Music แล้วครับ แล้วก็ฟังได้ที่ Streaming Platform ทุกแพลตฟอร์มแล้วครับคินฝากด้วยครับ
อ่า
อ่าน่ารักมากวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องคินด้วยนะคะแล้วก็ฝากเพลงของน้องด้วยยังไงซิงเกิลหน้ากลับมาป๊อปโชว์ใหม่
ได้เลยครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเอมพี่โซแล้วก็น้องคินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
ให้ค่ำคืนนี้ต้องผ่านไป หมุนทุกครั้งที่ได้ใกล้เธอ